ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ วันนี้พามาเก็บกับดักครับ หลังจากเมื่อวานผมได้ดักไว้นะครับ อย่าเป็นหมายแบบนี้เลยเนี่ย ทุ่งนาร้างนะครับ นี่ตามนี้ ตามแบบเนี้ยมันก็มีอยู่นะครับ แต่ว่ามันมีไม่มากครับ เนี่ยมันเป็นป่าอ้อยติดกับป่านี้นะครับ ป่าอ้อยติดกับนาร้างนะครับ ป่าอ้อยติดกับนาร้างครับ ผมก็เข้าไปดักข้างในอยู่ครับ เข้าไปดักข้างในอยู่ ประมาณสักเกือบ 10 หรือประมาณ 10 ก็ไม่รู้นะ ผมก็จำไม่ได้ รอยซ้ำหมายเก่าเขาด้วยครับ รอยเขาเอาข้าวเปลือกอะไรมาโรยเต็มไปหมด กับลั่นครับอย่างแรกเลย เอ้า ลั่นแต่ว่าไม่มีตัวครับเนี่ย โอ้ย รอยเลือดครับท่านผู้ชม นี่ รอยเลือดครับ ผมเห็นขี้นี่นะ ผมก็เลยใส่ไว้เนี่ย ผมเห็นขี้ ขี้มันก็เก่าอยู่เลยเนี่ย มันจะหนีไปไหนรอด หนูตัวนี้ หนีไปทางไหนเนาะ รอยกัดมันอยู่ครับเนี่ย พลาดไปแล้วครับหลังแรก ที่สำคัญกับมันน้อยด้วยครับ เข้าไปดักอยู่ข้างในนู้นด้วย เดี๋ยวเราไปลุ้นข้างในนี้ด้วยครับ <coughs> โอ้ย กินข้าวโพดเหลือแต่แกนอีกแล้ว กินข้าวโพดเหลือแต่แกน รอยมันกัดใหม่ๆ โอ้ย รอยมันเยี่ยวด้วยเนี่ย นะครับ เปียกๆ เลยนะ เยี่ยวใส่กับดัก กับดักก็จะลั่นอยู่แล้วก็ไม่ลั่น เดี๋ยวผมจะไปฝนไลมันใหม่ครับ ฝนไลก็ยังไงก็คือฝนให้มันลั่นง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวกันนะครับ ปึ๊บ ข้าวโพดช่างมัน อึ๊บ เป็นรอยซ้ำเก่าด้วยนะครับ มีขอดอะไร โอ้ย โคตรเหลือแต่แกนอีกแล้ว นี่นะครับ ไม่ได้มายามตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้ครับ หนูน้อยมันกวนครับ โอ้ย ผมก็ไม่เคยมาดักนะครับตรงนี้ หนูน้อยกวนนะครับ รอยบักอย่างดีอยู่นะ รอยกัด เสียงป่าอ้อยอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ ต้องขอโทษที ขออภัยด้วยครับ เสียงป่าอ้อยอาจจะรบกวน มันดังครับป่าอ้อย เดินยามตอนคืนก็เสียแบบนึงครับ ก็คือมันเสียงดังครับ หนูมันตื่น เราพลาดไปแล้วสองสามหลังเลย มันมีคนนอนอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขานอนหรือไม่นอนนะ ผมเห็นมีแคมป์ มีแคมป์อยู่ โอ้ย เก่า ขี้ใต้ครับ ทางวิ่งไป ลงมานี่ ลงมานี่ ลงไปนู่น ไปนู่น ไปนู่นนะครับ กับดักหลังนี้ลั่นง่ายนะเนี่ยครับ เหลือไรอยู่หน่อยเดียวละ รอยหนูเหยียบครับ เดี๋ยวผมขอเก็บกับดักตรงนี้ก่อนครับ ครับ ผมดักป่านั้นอยู่ประมาณสามหลังครับเนี่ย ป่านะ เดี๋ยวป่าอ้อยร้างนะ โอ้ย พวกขี้มงขี้หมามันอ่อยยิงกันหมดแล้วครับ เห็นรอยอยู่ในนั้น ใส่ไว้ รถกับดักหายก็ไม่หายนะ มีแต่ข้าวโพดเหลือแต่แกนเนี่ย หนูน้อยคือเยอะด้วยวะ อ๋อ ว่าถ้าเป็นกับโมเนี่ยมันจะลั่นง่ายทุกหลังนะครับ ขนาดฝนอะไรนะ หลังนั้นอีกหลังครับ เพราะว่ามันลั่นง่าย เราก็จะเอามันง่ายขึ้นอีกครับ เราก็จะไปฝนให้มันลั่นง่ายขึ้นไปอีกครับ นี่ รอยตรงรอยกัด ข้างในก็มีอยู่นะครับ ลั่น ลั่นแต่ว่าไม่มีตัวอีกอะ เออ ลั่นยังไงล่ะบัดทีนี้ ปากรูหนูใหญ่เลยนะครับเนี่ย นู่น รูมันอยู่นู่น โอ้ย รูมันอยู่นู่นครับ นู่น รูมันอยู่นู่น นู่น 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 ครับ ข้าวโพดผมก็หายไปอีก สงสัยหนูหมายนี้มันเยอะจริงๆ ครับเนี่ย หนูน้อยหนูใหญ่ผมว่าอยู่ปะปนกันเลยเนี่ย นี่ครับ รอยหนูใหญ่นะครับ นี่ ขุยมันอยู่นี่ครับ รอยมันกัด ไป เดี๋ยวมีหลังข้างในอีกหนึ่งหลังนะครับ น่ะ หลังข้างในก็ลั่นเหมือนกันครับ แต่ว่าลั่นไม่มีตัวเนี่ย เออ แปลกครับ ถ้าหลังนี้ลั่นง่ายซะด้วย นี่รอยมันลากเข้ามานี่ครับ จริงผมดักไว้นี่ มันเป็นทางวิ่งขึ้นมานี่ ขึ้นมานู่นครับ เดี๋ยวนะครับ ขอดูกับดักก่อน นี่ รอยหนูหรือรอยอะไรติด หรือหนูซิงกวน มันจะมีหนูซิงกวนกับหนูใหญ่ติดแล้วก็ไม่อยู่อย่างนี้ครับ มันจะมีอยู่สองอย่าง หนูซิงมันจะเล่นกับดัก มาสายหน่อยครับ วันนี้หนาว ค่อยๆขี่รถมาครับ แทบจะได้ใส่รถมอไซค์มาเลยครับ หนาวจัด นะครับ แล้วก็บุกเข้าไปในนี้หน่อยครับ ขออภัยเลยครับเด้อ เสียงนี่มันรบกวนกล้องไปหน่อยนึง แต่ว่าหลังนี้กลับหายไปไหนเนี่ย เอ้ย นี่ครับ มีแต้มครับ นี่ นี่ เอ้ย แต้มแรกเรามาแล้วเนี่ย ไซส์นี้แล้วมั้งเนี่ย หนูไปป่าอ้อยเหยื่อ 4G ครับ ลืมบอก โอ้ย หมด หมดคักแล้วครับ โอ้ย โอ้ย หมด โอ้ อยู่ท่านี้เลยเนี่ย เหยื่อ 4G เล่นงานเข้าให้แล้วเนี่ยครับ หมดแล้วเลย หมด นี่ครับ แต้มแรก หมายป่านี้ เออ 4G เล่นงานนะครับ หลังนี้ ผมจะหมายไว้นะครับ หมายขาวๆ ไม่หมายไม่ได้ครับ ไปดัก 10 หลังได้กลับมาเจ็ดหลังนี่สำคัญเลยครับ โอ้ย หลังนี้นี่เป็นรอยทางเลยนะครับนี่ พลาดซะแล้วเลยครับ เอ้ย ข้าวโพดเหลือแต่แกน พลาดซะแล้วดิครับ รูมันอยู่แถวๆเนี่ย โอ้ย หนีบไม้อีก นี่รูมันอยู่นี่ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม เราพลาดไปเลยนะครับ หลายหลังเนี่ยลั่นนะครับ ข้างในป่านี้ก็มีอยู่นะครับ นี่ข้างในป่านี้ก็มี ไป เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันครับ เห็นละ เดินเข้าไปข้างในนี่ก็มีครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ดักครับ ในนี้รอยทาง โอ้โห รอยทางผมบอกเลยว่าใช้ได้อะ ใช้ได้ แต่ว่าทำไมมันรอยทางมันวิ่งลงไปเนี่ยครับ ข้าวโพดเหลือแต่แกนอีกแล้ว โอ้ย หนูก็ไม่ติดให้เลย ข้าวโพดเอาไว้นี่แหละ โอ้ย เอาไปดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะรู้จักเหยื่อเรา เฮ้ย หลังนี้อีกอะ ข้าวโพดก็เหลือแต่แกนคือกันเลยเนี่ย รอยทางมันวิ่งไปเนี่ย เตียนๆ เนี่ย พลาดอีกแล้วครับ ที่ว่าวันนี้นะครับ รอยทางเตียนลืมเลยนี่ เห็นไหมครับ มันวิ่งลงมาจากช่องอ้อย แล้วก็วิ่งลงไปข้างล่าง ทางเตียนลืมเลยครับ ไปต่อ ตรงไหนอีก กับหาย เออ กับลั่นครับ นะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันลั่นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวเราลากกลับออกมาดูกันครับ ไม่ติด ไม่ติดครับ แต่ว่ามันลั่นแบบไหน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ลั่นไม่อยู่ครับเนี่ย แสดงว่าหนูใหญ่นะครับเนี่ย ขนาดขนติดอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวโฟกัสให้ดูครับ นี่ ขนยังติดอยู่เลย โอ้ย พลาดซะอีกแล้วครับ ตัวมันอยู่แถวนี้ปะเนี่ย โอ้ย พลาดซะอีกแล้ว พลาดอีกแล้วครับ แบบนี้ก็คือเก่าอยู่ ไม่มีอาการ นี่ครับ พลาดหลายหลังเลยครับวันนี้ โอ้ย ลั่นไม่อยู่ก็ไม่อยู่จริงครับ มีแต่ขนหนูติด เดี๋ยวหมายนี้ต้องปล่อยไว้สัก 2 วันครับ แล้วก็มาดักใหม่ ปล่อยไว้สักวัน 2 วันครับ แล้วก็เราก็มาดักใหม่ครับ อาจจะรบกวนหน่อยนะครับเด้อ มันหาที่เดินไม่ได้แล้ว ก็ต้องเดินย่ำนะครับ เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ ไม่ลั่นครับหลังนั้นนะ โอ้ เหลือแต่แกนคือกันนู่นนะ เดี๋ยวให้ดูดีๆ ครับ ไปครับ เดี๋ยวขอเก็บกันครับ พลาดไปหลายหลังเลยครับ วันนี้ ก็ไม่ติดเลย หลังนี้ตรงไหนอีกเนี่ย เนี่ย วันนี้มันลั่นหลายหลังแล้วนะครับเนี่ย ลั่นหลายหลังแล้วนะเนี่ย ว้าย หนูน้อยขึ้นเยอะแท้ล่ะ กับใหญ่ ผมว่ากับอย่างเงี้ยเอาหนูใหญ่อยู่นะเนี่ย ผมว่าหนูน้อยกวนนะครับ ลั่นทิ้งหลายหลังเลยดูนะ ทางวิ่งลงไปใต้นะ โอ้ย มันเล่นจนกับดักลั่นทิ้งไปหลายหลังแล้ว หมายผมก็ขาวเต็มเลย ข้าวโพด หนูนะ ข้าวโพดมาจากไหน ข้าวโพด ข้าวโพดฉีดสีส้มเนี่ย ไอ้ 4G เนี่ย นี่ไง นี่ไง ผมเจอตัวปัญหาแล้ว นี่ไง เดี๋ยวผมขอเก็บตัวนี้ก่อน นี่ รอยหนูมันขุดมีขี้มันอยู่ด้วย นี่ไง ผมเจอตัวปัญหาแล้ว จักทีกันนะ หือ นี่ นี่ตัวปัญหา นี่ นี่ครับ นี่ครับตัวปัญหา ตัวปัญหาเราอยู่นี่เลยครับ มันไม่ใช่ตัวไหนหรอก ในที่สุดผมก็รู้แล้ว นี่ หนูซิง ขาหักละมั้ง เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน ปล่อยมันไป ไปนะ ไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ กวนกับดักกวนได้กวนดี เนี่ย แล้วก็ในป่านั้นไม่กี่หลังครับ โอ้ย เสียดาย แล้วก็ในป่านั้นไม่กี่หลังครับ เก่าครับหลังนี้ รอยกินข้าวโพดอยู่ โอ้ย หนูน้อยนี่เยอะ เยอะครับหมายเนี่ย เล่นกับดักผมอะ แสงคือเป็นอย่างนี้เนาะ เบาเองอยู่เนี่ย โอ้ย หลังนี้กะว่าจะได้สักตัวนะเนี่ย นี่ เพราะมันมีรอยขี้อยู่เนี่ย ขี้นี่น้อย หนูครัวครับ กะว่าหนูครัวสักตัวแน่ๆ เลย พลาดครับ หนูครัวต้องใช้เหยื่ออะไร เหยื่อข้าวเปลือกโรยกับดักเลยครับ โอ้ย ไม่ติดเลยนะครับ 4G วันนี้ หนูน้อยเล่นครับ หนูใหญ่ผมว่ามันมีแหละ แต่ว่าหนูน้อยมันเล่นหมด นี่จะให้ดูขี้มันครับ นี่ครับ รอมากินข้าวเปลือกครับ บ่วงผมขาวๆ อยู่นี่ นี่ครับ นี่ขาวๆ อยู่นี่ ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เงียบกริบ โอ้โห อย่างนี้ เห็นกับตาเลยจริงๆ เนาะ อ้าว คือแสงเป็นอย่างนี้นะ นะ ไม่ลั่น แต่ว่าข้าวโพดเหลือแต่แกน ลั่นทิ้งซะ พลาดหลายหลังแล้วเราเนี่ย ไม่ติดเลย ติดแต่หนูอะไรก็ไม่รู้ ภาพนี้ก็ซูมเองอยู่เนี่ยแหละ ลั่นครับหลังเนี้ย เอ้า ผมใช้สูตรช่างต้อมนะครับหลังเนี้ย โรยแต่ข้าวเปลือก เนี่ย ตรงไหนมันมีขี้ใหม่ๆ ไหม ผมโรยแบบ เอากับวางแล้วก็ โอ้ เนี่ยครับ ผมโรยแล้วผมก็เอากับดักวางอย่างเงี้ย เนี่ยให้ไรมันอยู่ประมาณเนี้ย ข้าวเปลือกโรย เนี่ยมันลั่นพลาดหลายหลังเลยนะ มันหนูอะไรเนี่ย ผมอยากรู้จริงๆ หนูใหญ่ก็อยู่นะ ผมว่าหนูน้อยนี่แหละกวนเนี่ย เพราะเมื่อกี้มันติดหางหนูน้อยอยู่ แสงก็ตาเองอยู่เนี่ย นะครับ คลิปวันนี้ก็อาจจะยาวนานหน่อยครับ 17 นาทีแล้ว เออ บ่วงเงียบกริบเลย ทางวิ่งครับนี่ ทางวิ่งกับเก่าๆ เนี่ย ก็เลยใส่ไว้ครับ เผื่อว่ามันมีแต้ม บ่วง ผมใช้ขวดวิตามินซีนะครับ ไทย ที่ทำให้มันเป็นวงกลมอะ ไปดูต่อเลย อีกประมาณสี่หลังได้มั้งครับ สี่หลังหรือสามหลังเนี่ย สาม น่าจะประมาณสามนะครับ เล่นซะเราพลาดไปหลายหลังแล้ว ติดหรือเปล่าก็ไม่จัก นะ เล่นข้าวโพดเราหายไปแล้วแถบนึงไง นะ โพดเราหมดเลย ไม่ โทรศัพท์เป็นไรเนี่ย ไม่ลั่นเลยเนี่ย รอยเขามาอ่อยข้าวเปลือกจริงเลยครับ สงสัยวันนี้หมานแค่แต้มไอ้หนูพุกแค่ตัวเดียวละมั้ง หนูใหญ่เล่นกับดัก เอ้ย หนูน้อยเล่นกับดักหมดแล้ว <coughs> โอ้ย ขอโทษทีครับ มีหลังนี้อีกครับ แต่เดี๋ยวค่อยลุ้น นี่นะ รอยเขาเดินจนเตี้ยนลุ่มเลยครับ อะ กับดักผมลอยฟ้าเลยบัดทีเนี้ย หรือมันมีคนลักยามวะ กับดักอยู่แบบนี้เลยเนี่ย นี่ โอ้ ผมเอากับดักวางเงี้ย แล้วก็เอาข้าวเปลือกโรยเลย มีรอยขี้ใหม่บ้างไหม มีคนลักยามได้ยังไงเนี่ย แปลกครับในไม้เนี่ย ไอ้พวกมายิงหนูมันลักยามหรือเปล่าครับ พวกขี่ม้านะ ดูหลังนี้ครับ โอ้ย ไม่ลั่นเลย กะว่ามันติดไหมเนี่ย เอ้ย ทำไมไรมันเข้ามาลึกขนาดนี้ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ แหม เมื่อวานผมเดินมานี้ <coughs> เดินมาดักนี้ช่างไม่มองเห็นขุยครับ ดูนะ ขุยครับ เอ้ย ดูนะ ขี้ยังคลุกขี้ดินอยู่เลยเนี่ยครับ เนี่ย ขี้ยังคลุกขี้ดินอยู่เลยนะ ขุยอะ ปาดครับ นะ นี่ ดูตรงนี้ก็มี โอ้โห ถ้าผมเห็นเมื่อวานเลย เอ้ย เสร็จครับ เสร็จโจร เสร็จโจรนะครับ ผมบอกไว้เลย ผมใส่ไว้นี่ไม่ถึกครับ ออกมากินเหยื่ออยู่ ผมว่าไอ้พวกนั้นหรือเปล่ามาลักยามกับดักหนูผมเนี่ย ก็ไม่แน่ใจแหละครับ ก็ไปครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับ วันนี้ฟาวหลายหลังเลย <coughs> ไม่รู้ว่าจะยังไงดีเลยนะครับ พากันฟาวหลายหลังเลย ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะมาดักใหม่ไหมหรือยังไง หรือว่าจะปล่อยทิ้งไว้สัก 2 วันหรือยังไงครับ ก็ต้องรอดูครับ เพราะว่าหมายนี้ครับเนี่ย หมายนี้หนูเยอะด้วยครับ แล้วหนูซิงนี่ อื้อหือ ไม่ธรรมดาเลยครับ เล่นกับดักผม ไปไป คลิปยาวนานแล้วครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันครับ วันนี้ก็คลิปยาวเลย โอ้ย พลาดไปหลายหลังเลยครับ หนูอยู่ไหนแล้วบัดทีนะ นะครับ เจอหนูแล้ว โอ้ย หมานแต่หนูพุกนี่ตัวเดียวเลยนะ แต้มสวยอยู่นะครับ ถ้าติดหลายตัวนี่ อื้อหือ นี่ครับ วันนี้ไม่หมานครับ ได้มาแต้มเดียวครับนี่ วันนี้ได้มาแต้มเดียวครับ หนูน้อยกวนมากครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ดักใหม่นะครับ เพราะว่าตรงนี้หนูน้อยมันกวนหมดละ เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้สัก 2-3 วันนะครับเนาะ ไปครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไม่ค่อยหมานนะครับวันนี้ นี่ สวัสดีครับ ไปครับ